ห้ามพูดก่อนว่าตาม อะระหัง ว่าตามครูอะระหัง สัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ก้มหัวลงลูก ขึ้น อ้าวว่าตามครูอีกสวากขาโต ภะคะวตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ก้มหัวลง สุปฏิปันโน ภะคะวะโต ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สัมพุทธัสสะ
แข่งกันทำความดีวันนี้ด้วยการนั่งสมาธิยกมือขึ้นครับ มาเลยลูก เอางี้แข่งกับพระอาจารย์โอเคไหม เอางี้ เราจะนั่งสมาธิ เป็นเวลา1 วันลูก โอ้มากไปเอางี้เอาสัก2 นาทีโอเคไหมลูก โอเคเอาแข่งกับพระอาจารย์ลูก1 2 3เอาหลับตาหลับตามือขวาทับมือซ้าย1 2 3แข่งกันนะแข่งกันนะ โอ้โห ใครที่ยังไม่หลับตาแสดงว่าคนนั้นแพ้พระอาจารย์ตั้งแต่ต้นๆแล้วลูก แพ้พระอาจารย์ตั้งแต่เบื้องหลับตาแล้วหลับตาแล้ว ถ้าใครไม่หลับตาได้บุญเยอะๆได้ดูการ์ตูนด้วยต้องหลับตา ในขณะที่พระอาจารย์ต่ายโอนข้อมูล ดีกว่าลูกไหนใครอยากเรียนหนังสือเก่งลูกยกมือขึ้น ทำไมสุดยอดขนาดนี้เนี่ยพระอาจารย์เนี่ยชอบเรียนหนังสือมากเลยนะโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยมีลูกๆนักเรียนที่อยากเรียนหนังสือชอบเรียนหนังสือเนี่ยพระอาจารย์ก็ชื่นใจถ้าอยากเรียนเก่งพระอาจารย์ให้คาถาลูก มีคาถาด้วยเอามาลงก่อนเอามาลงก่อน คนเราจะทำอะไรต้องมีคาถาใช่ไม่ใช่ลูก ใช่ สมมุติถ้าวันนี้มีผีมาหลอกทำไงดีลูก ทำไงดีลูก เอาไม้ตีขาอ้าว เอาผีก็เจ็บสิลูกไม่พนมมือนะเดี๋ยวให้คนนั้นออกมาอ้าวพนมมือขึ้น1 2 3ว่าตามพระอาจารย์ผีขี้ดื้อ ผีขี้ดื้อ อย่ามาตื้อฉัน ฉันไม่ต้องการ ออกไปออกไป ผีขี้คุย อย่ามาคุยใจฉัน ฉันไม่ต้องการ ออกไปออกไป ผีขี้จุ อย่ามาเบเบ ฉันไม่โอเค ออกไปออกไป โอเคนะครับเดี๋ยวทำท่าทางตามคุณครูนะ ตามพระอาจารย์ด้วย1 2 3ผีขี้ดื้อ อย่ามาตื้อฉัน เนี่ยเอานิ้วฝั่งซ้ายเราชี้เข้าหาตัวเองลูกแล้วมือขวาเราปฏิเสธไว้ลูกอย่ามาตื้อฉัน อย่ามาตื้อฉัน อย่ามาตื้อฉัน ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการออกไปผีขี้ดื้อ ผีขี้ดื้อ ผีขี้ดื้อ อย่ามาตื้อฉัน ฉันไม่ต้องการ ออกไปออกไป ออกไป ผีเหลืออะไรลูกรัง สร้างที่อยู่ของตนเองมีมดตัวหนึ่งที่ขี้เกียจครับไม่ช่วยเพื่อนทำอะไรเลยลูก มดตัวนี้ไม่มีความรับผิดชอบเลยดีไหมครับลูก ไม่ดีเลย หากเป็นคนขี้เกียจไม่มีความรับผิดชอบก็ย่อมไม่มีใครต้องการไม่มีเพื่อนที่จะรักเลยลูก กรนเสียงดังด้วย มาตามอีกแล้วครับมดตัวนี้เปรียบเสมือนคุณครูที่คอยบอกคอยเตือนลูกๆนักเรียนที่ขี้เกียจลูก แต่บางคนนะพอมีคนอื่นบอกคนอื่นเตือนกลับไปโกรธเขาเห็นไหม เขาอุตส่าห์ชี้ขุมทรัพย์ให้เราเตือนเราด้วยความ เป็นห่วงอะลูกมาอีกแล้วครับ มดทุกตัวขยันขันแข็งลูก แต่มดที่ถูกเตือนไปไงลูกหนีไปนอนครับไปแล้ว หนีไปนอนลูก มดขี้เกียจตัวนี้แอบหนีไปนอนเหมือนเดิมทุกวันในขณะที่คนอื่นเขาทำงาน ไปไหนช้างไปไหน
แล้วก็เห็นนกแก้วอยู่บนต้นไม้
นกแก้ว นกภาษาอังกฤษว่าไงลูก นก นก
เฮ้ย ทำอะไรนั่นน่ะ ไม่เห็นฉันผ่านไปเหรอ ฉันมีพลังที่สุดในป่านี้
โอ้โห
เร็วเข้าก้มหัวให้ฉันสิ
อะไร ทำไมต้องก้มหัวให้นายด้วย
นั่นไง
อะไรนะ เดี๋ยวฉันจะสอนเอง สอนให้รู้จักเคารพฉันสักบ้าง
ช้างตัวนี้จะทำอะไรต่อไปลูก
นกแก้วไม่ก้มหัวให้ช้าง ช้างโกรธมาก เลยยกทั้งต้นไม้แล้วเขย่าต้นไม้
โอ้โห
นกแก้วนั่งบนต้นไม้ไม่ได้ก็เลยหนีไป
อ้าวบินไปแล้ว
ไปเลยไปบินหนีไปสิ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้
ถามแล้วลูกนักเรียนอนุบาลลูก ช้างตัวนี้ไปรังแกสัตว์อื่น ไปรังแกนกเนี่ย ดีไหมครับ ไม่ดี ไปถอนต้นไม้ ดีไม่ดีลูก ไม่ดีเลย เห็นไหมลูก ไม่ดีเลยนะ ไม่น่าทำนะ
ฉันน่ะแกร่งกว่านายเยอะ
นั่นไง โอ้